ชาวเผือกขุดเจอโพสต์เจพูดถึงครอบครัว ก่อนปิ่นสวนกลับทำเอาเอะใจ คอมเมนต์นี้ร้องเอ๊ะเอ๊ะทั้งประเทศ กลายเป็นประเด็นร้อนๆในวงการบันเทิงอยู่ในตอนนี้ปมคู่รักดาราเซ็นใบหย่าและดูเหมือนว่าหวยไปออกที่คู่ของเจ เจตรินและปิ่น เก็จมณี วัฒนศิลป์ที่โดนโยงเป็นคู่รักนักร้องดังยุค 90 เซ็นใบหย่างานนี้ทำเอาชาวเน็ตต่างตามสืบและขุดโพสต์เก่าๆในโซเชียลของทั้งคู่ออกมาถกกันสนั่น อย่างล่าสุดผู้ใช้ติ๊กต็อกรายหนึ่งได้ออกมาเผยคอมเมนต์ของเจ เจตรินที่เข้าไปคอมเมนต์ใต้โพสต์ของปิ่น เก็จมณีที่ได้โพสต์ภาพคู่กับเจ้านายลูกชายคนโตในทริปที่ไปเที่ยวและส่งเจ้าสมุทรลูกชายคนเล็กกลับไปเรียนที่ในลอนดอนเมื่อกลางเดือนกุมภาพันธ์ที่ผ่านมาโดยเจได้คอมเมนต์ว่าใดๆคืออยู่กับครอบครัวสบายใจสุดแต่ที่ทำเอาชาวเน็ตอึ้งก็คือคอมเมนต์ของปิ่นที่ตอบกลับว่าไม่มาอยู่ด้วยกันหรอจนกลายเป็นประเด็นโดนชาวเน็ตจับตามองว่าแอบสื่อถึงอะไร